มาซื้อกับข้าวครับ กับข้าวข้าง ข้างทางริมฟุตบาทครับ สตรีทฟู้ด อันนี้มีไก่ย่าง ส้มตำ ตำถั่ว ตำแตง ทั้งทำ ตำไทย ตำปลาร้า มีไก่ย่าง ไก่ย่างอบโอ่ง ผัดไทย น้ำตกก็มีครับ บรรยากาศฝนตกครับวันนี้ พักเข้าไปแล้วครับ
ไม่เข้าก็ออกแหละ
ไป ใส่บาตรแล้วเมื่อกี้
สวัสดีครับ ว่าฝนตก
ฝนตกนะครับ
ว่าว่าจะเอาร่มให้พระซะหน่อย
ท่านไปแล้วเมื่อกี้ครับ
เนี่ยจะถวายร่มเลยเนี่ย ถวายร่มเลย
สงสัยนั่งเข้าไปข้างในแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไป
นี่เนี่ยมาแล้วนี่
มาผมใส่แล้วเมื่อกี้ครับท่าน
อ้าวใส่อีกก็ได้นะนี่
<laughs>
นี่ไง
บรรยากาศฝนตกครับ ฝนตกในดินครับ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ
มาเข้าร่มก่อนไหม นี่เนี่ยร่ม
ก็ไม่ได้ ฝนตกรินริน หลายคนก็หาที่หลบฝนนะครับ ตอนนี้เดินออกกำลังกายไปไม่ได้แล้วครับ
ใส่ไปเลยเอาออกมาแล้วหนูจะใส่รูปไหน เออใส่รูปเข้ามาก็ได้ลูกรูปที่ออกมาแล้ว
ได้ของสบาย
ว่าเอามันไกลร่วมออกมาเลยบ่ บ่ ผมก็เห็นว่าดีวายอยู่
<laughs> บรรยากาศยามเช้าครับ ร่มเย็นเย็นสบายครับ
เอาใส่เตี้ย
ตกเกือบทุกวันครับ
เกือบไก่กดกระตัวโผดไก่หัวมาทง
ครับ ไก่อบโอ่งครับ น้ำจิ้มสุดเด็ด
ครับกินแล้วอิ่มครับ บอกของแปลก
<laughs> สูตรสารคามครับ
ครับกินแล้วอิ่ม
กินแล้วอร่อย มาคิดซอโยครับ
ครับ
คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าต้องหลบฝนก่อนครับ ไปไม่ได้ครับ ไปตามทางครับ คนก็มาเรื่อยๆนะครับ
ฝนตกนะครับฝนตกนะครับ สวัสดีครับฝนตกนะ
มีไก่ย่างนะครับ <laughs> มีไก่ย่างส้มตำ
เดี๋ยวจะไปแล้วครับไปส่งไปส่งของอีกก่อนเที่ยวนึง ไปส่งข้างในเนี่ยซอยข้างในเนี่ย อ๋อ
พระท่านพระท่านไปแล้วพัน
นี่ไงนี่ไงหลวงพี่นิมนต์หน่อยนะครับหลวงพี่
นั่น
นิมนต์หน่อยนะครับ
อืม
เอาน้ำยังลูกน้ำ
เวลาเร่งด่วนครับฝนตก
เข้าร่มเข้าร่มเดี๋ยวหลวงพี่มา
หนูก็ใส่ของหนูพอดีแต่ถ้าอาม่าชอบหนูก็จะใส่มาอีก
อืม
ใส่มาเยอะ
เอามาเข้าร่มครับ
ใส่เยอะเลยบอกว่าพี่จะผัก
มีแต่ผัก
หัวละพาใช่ไหม
นิมนต์ครับหลวงพี่ พระอาจารย์ก้นบาทนี่มีเลขอะไรเนาะ
มันก็ไม่แพงหรอก
ตั้งใจรับพรนะครับ อภิวาทนสีลิส นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังขอเจริญพรครับโยม
เย็นลงแล้ว
เก็บลงแล้วเหรอ
จะให้ไปเอาเองแล้วมั้ง
ต้องเอาล่มไปด้วยครับถึงจะไปได้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ ถ้าอาม่าลืมก็โทรตามนะ ให้แล้วค่ะไม่ลืม
ได้มาแล้ว
อาม่าคงไม่ให้กินแน่เลย ไม่ผักชีฝรั่ง มีค่ะม่ามี
นั่งไปนั่งมารอนานหิวข้าวครับ มีไก่ย่างส้มตำขายด้วยครับ ตำถั่วก็มีครับตำถั่วตำแตง แต่วันนี้ไม่มีตำผลไม้ครับ ทุกทีจะมีตำผลไม้ ใส่แอปเปิ้ล ตำข้าวโพดก็มีครับวันนี้วันนี้งดมีแต่ตำถั่วตำแตงไก่ย่างไก่อบโอ่ง เป็นไก่น่องสะโพกครับน่องสะโพก
เดี๋ยวให้เขาไปหาไม่ผมเจอ
ชิ้นน่องสะโพกครับ
เดี๋ยวให้เขาหาเอง
ผัดไทย นั่งได้กินผัดไทยมาหอมครับ รอฝนหยุดตกครับมาซื้อ มาใส่บาตร รอฝนหยุดตก บรรยากาศยามเช้าครับ คนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับก็ ไม่ค่อย คนเยอะเท่าไหร่ครับ คนภายนอกก็มาซื้อเหมือนกันครับ ส้มตำนะครับ ส้มตำกำลังตำอยู่ หิวส้มตำเลยครับ ดูส้มตำก่อนครับ